สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตาก็จะพามาปลูกกระชายนะใส่กระถางเอาไว้กินกันนะคะ จะได้สะดวกสบายไม่ต้องไปขุดค้นตามรั้วตามสวนให้ยุ่งยากนะคะ เวลาเราปลูกลงพื้นดินนะคะ หน้าแล้งมาต้นกระชายเขาตายหมดเหลือแต่หัวและรากอยู่ใต้ดิน เราก็บางจะจำจุดไม่ได้นะ บางทีก็จำจุดไม่ได้ ก็ไม่ได้ไปเอามากินนะทีนี้วันนี้ย่าจะพามาปลูกลงกระถางนะคะ เวลาต้นเขาตายก็อยู่บนกระถางเรารู้ว่าอยู่จุดไหน เวลาจะเอามากินก็สะดวกสบายนะคะ ไปดูกันเลยว่าเราจะปลูกวิธีไหนนะคะ อันดับแรกเราต้องเตรียมดินก่อนนะคะ สำหรับดินเราอาจจะเตรียมเป็นแบบดินปลูกผักทั่วๆไป หรือว่าเอาดินร่วน หรือว่าเอาดินตามใต้ต้นไม้มาก็ได้นะคะ แบบไหนก็ได้ ไม่เน้นแต่ขอให้เป็นดินที่สมบูรณ์หน่อยนะ จะใส่ปุ๋ยคอกด้วยใส่แกบเผาด้วยก็ไม่เป็นไรนะ ตามสบายนะ ทีนี้เตรียมดินมาแล้วเราก็ไปเอาต้นกระชายมาหน้าฝนนี่กระชายจะแตกต้นขึ้นมานะ เราก็ไปขุดเอามาเลยนะคะนะเอามาเพื่อที่จะมาปลูกลงกระถาง จากนั้นเราก็เอาต้นกระชายที่ได้มานั้นนะคะ เอามาปลูกใส่กระถางนะ เมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ต้องกดบริเวณโคนต้นให้แน่นนะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ล้มเวลาเรารดน้ำนะคะ จากนั้นเมื่อปลูกกดให้แน่นเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาน้ำมารดนะ อีกวิธีหนึ่งนะคะง่ายๆ หลายคนบอกว่าไม่มีพันธุ์กระชายนะคะ ก็ไปซื้อเอากระชายที่ตลาดที่มีเป็นรากที่เขามัดไว้บริเวณที่ต่อจากรากขึ้นมาก็จะเป็นหัวนะคะ เราเด็ดรากไปกินเราก็เอาหัวส่วนนั้นมาฝังไว้เลย ซื้อมากินเมื่อไหร่เราก็ไปฝังใส่กระถางไว้นะคะ พอหน้าฝนเขาก็จะงอกขึ้นมาเองนะ อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งโดยเราไม่ต้องไปหาต้นพันธุ์จากไหนเลยนะ ก็เอาหัวจากรากของกระชายที่เราซื้อมาจากตลาดนะ อันนี้คือวิธีการปลูกนะคะ หญ้าจะไม่เด็ดใบกันการคายน้ำนะคะ เพราะ 3-4 วันมาเขาก็คืนแล้วนะ อันนี้คือกระถางที่ย่าปลูกไว้แล้วนะคะ ย่าเอามาให้ชมกันนะคะว่ามันปลูกง่ายขนาดไหนสำหรับกระชาย เพราะว่าเขาเป็นพืชป่านะคะ ปลูกง่ายนะ เราปลูกใส่กระถาง เวลาเราขุดเราก็เอาแต่รากเข้าไป หัวเขาเราก็ฝังไว้เหมือนเดิม หน้าฝนมาเขาก็แตกต้นใหม่ขึ้นมาออกรากมาให้เรากินนะ คือมีต้นพันธุ์มาครั้งเดียวนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้นะก็แตกออกมา4 หน่อแล้วนี่ พอเขาโตเขาแก่เขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นกอใหม่นะ แล้วก็จะมีรากมีหัว อันนี้ถ้าเราบำรุงรักษาดีๆ เขาก็จะขยายจนเต็มกระถางเลยนะคะ ส่วนกระถางนี้เป็นกระถางใบที่2นะปลูกพร้อมกันนะคะ2ใบนี้ ส่วนกระถางนี้นี่ก็เริ่มแตกแล้วนะคะ นี่มีหน่อขึ้นมา2หน่อแล้วนะคะ ถ้าเรารดน้ำประจำเนี่ยเขาก็ยิ่งจะแตกหน่อเร็วนะคะสำหรับกระชาย ย่าก็เอามาให้ชมกันนะ แล้วก็มาศึกษามาบอกนะคะ เอามาบอกวิธีการปลูกกระชายกินง่ายๆนะคะ เพราะว่าเป็น ผักเป็นสมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือนของไทยเรามานานนะคะสำหรับลำต้นอ่อนเขาก็กินได้นะคะ กินกับซุปหน่อไม้ เวลากินเราก็ถอนเอาเฉพาะลำต้นอ่อนเขาหัวเขาก็ยังอยู่นะคะ วันนี้ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ